ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
ตำรวจเขาว่าไงบ้าง
ตอนนี้ตำรวจกำลังตั้งด่านสกัดจับอยู่ครับ แต่ยังไม่พบรถที่นายไพโรจน์ขโมยของวดีไปครับ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
แย่แล้วค่ะคุณนรัตน์แย่แล้วค่ะคุณนวลัยค่ะแย่แล้วค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น หนูดาวหรือเปล่า หนูดาวเป็นยังไงบ้าง
คือว่าในไพโรจน์นะคะเอามือถือของวดีโทรมาแล้วก็บอกว่าต้องการจะจับดาวไปเรียกค่าไถ่นะคะ เขาจะเอาเงินตั้ง10 ล้านเลยนะคะ
อะไรนะครับ นายไพโรจน์มาเรียกค่าไถ่ดาวงั้นเหรอครับ อาน้องครับ ให้ตำรวจช่วยจัดการดีกว่านะครับผมว่าแจ้งตำรวจเลยครับอาน้อง
ไม่ได้นะ คือว่า วดีว่าเราอย่าวู่วามดีกว่านะคะเดี๋ยวดาวเป็นอะไรขึ้นมามันจะไม่คุ้มกันนะคะ
ใช่ใช่นี่เห็นด้วยกับว่าดีเลยนะอย่าให้เรื่องมันถึงตำรวจเลย เพราะว่าพี่เป็นห่วงความปลอดภัยของหนูดาวเขา
ยังไงผมก็ต้องเตรียมเงินตามที่มันเรียกร้อง ชีวิตหนูดาวสำคัญที่สุด
ช่วยด้วยคนไข้ไม่หายใจ
เตรียมเครื่องปั๊มหัวใจ ขอ defib 250 จูล
250 จูลค่ะ
1 2 3 เคลียร์ ขออีกครั้งครับ
250 จูลค่ะ
1 2 3 เคลียร์ ขอ defib 300 จูล
300 จูลค่ะ
1 2 3 เคลียร์
คุณหมอครับ ไม่ทราบคนไข้อาการเป็นไงบ้างฮะ
คนไข้มีอาการแทรกซ้อน หมอทำได้แค่พยุงอาการไม่ให้ทรุด เราคงจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ ต้องรอดูอาการคนไข้ไปก่อนนะครับ
ว่าอะไรขอเข้าไปดูแกก่อนนะคะ
ครับ
รอดาวก่อนนะคะคุณดวง อย่าเพิ่งเป็นอะไร คุณต้องอยู่เพื่อที่จะบอกความจริงกับหนูดาว คุณต้องบอกหนูดาวให้ได้นะคะ ว่าคุณเป็นแม่ที่แท้จริงของแก
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ